ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ก็ มาเฮ็ดปลาแดกปลาร้าอีกแล้วครับ รอบที่สามครับ เฮ็ดเฮ็ดเท่าใดก็ บ่เหลือครับขายหมดแล้ว เฮ็ดเท่าใดก็หมดเท่านั้นครับตอนนี้ก็ มื้อนี้ก็มาเริ่มรอบที่สามแล้วครับ ครับมื้อนี้ก็ กำลังเริ่มครับเริ่มเริ่ม เตรียมสิ่งอุปกรณ์สิ่งของครับมาเฮ็ดแล้วครับ นี่คือสิ่งไข่ ตะไคร้ เอาเป็นหัวเนี่ยมาทุบครับ ผู้ทุบก็ทุบผู้สับก็สับครับ
ยังว่ามันบ่ได้ยินมันตกความมาพี่ ขายของไปขายยังควรคนอยู่พี่คือบ่มาจอดอยู่พี่
เออทุบแล้วก็เป็นแข็งนี่ข้างในมันออกนี่นี่มันสิแข็ง
อืม เอายามันออก
ไอ้คนนี้คือห้องความมาพี่
เอาหัวมันออก
หัว
สั่น
อ๋อ
ข้างในมันสิแข็งนี่
อืมข้างในครับ อืม คนหั่นก็หั่นไปครับตอนนี้ หมู่หลายก็ซอยกัน
แรงงาน
ที่เฮ็ดไปแล้วก็หมดแล้วครับขายบ่คู่กันเลยครับมัน ไปได้กินก็ติดใจก็ ก็สั่งเอาสั่งเอาครับอันนี้ปลาแดกบ่มีให้ขายครับ
ปลาหน่อย
เฮ็ด
เข้มใจเอ้ย
เฮ็ดบ่ทันดอกครับนี่ลูกค้าก็ สั่งมาเรื่อยๆอยู่ครับ
ซื้อมายี่สิบบาท
ปลาร้าแซ่บครับ ไปได้กินแล้วก็ติดใจก็สั่งไปอีกครับคนละ โลสองโลครับ คนละห้าคนละสิบ กระป๋องครับ วันนี้ก็บ่มีลูกค้าสั่งมาก็บ่มี ปลาร้าให้ล่ะครับเลยเลยมาเฮ็ดต่อ อีกครับ
ตามเขาก็ท่านแล้วเราเฮ็ดปลาร้าก่อน
อืมซ้ำแต่ว่าท่านได้เกี่ยมเขาอยู่ <laughs> ฝนก็บ่ตกดอกพี่น้องมื้อนี้
อ่านี่ถุง
ครึมๆครับ
เดี๋ยวไปเอาเรือนก่อน มีผักไผ่นะ
นี่
บัวบัว
โอ้แม่ค้ามีผักพาย
ไป ของคอยปลูกแม่ล่องเบิงมันยังอ่อนอยู่
เออลองเบิ่ง ปลูกแบบใดวะ คือจังได๋
อ่อนก็เลยอยากเก็บ
งามบ่
มันมันแก่มัน มันบาด มันแก่มันยำยากกระลาบอวบๆเลย
กันเฮ็ดปลาร้าแล้วเขานี่น่ะเจียวปลาร้าพอดีแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวบักบัวคืนเดี๋ยวบักบัวคืนให้เพิ่น
มันบ่ มันบ่ค่อยมีนั่นแหละ
แซ่บ
เขาก็ซื้อมามันยาวพี่นางเนาะ
ไอ้น้องข่อยน้องข่อยมันบ่ขึ้น
อันนี้ก็โอ้โหได้ทุกอย่างดอกแม่ค้า
พอก็เลยสิ พอก็เลยเก็บออกมาหนึ่ง
มีแต่ของผู้เจ้าของบัดนี้
ค่ะ
อ๋อ
เออ
โอ้ฮู้เฮ็ดฮู้หา
ลองดูลองดู
สิ่งของก็มีหลายอย่างนะครับนี่นี่กระเทียม
ขายจะว่ารวยมีทั้งรถมีทั้ง
กระเทียมที่ต้องใส่กับ สิงไค ตะไคร้ตะ พริกกระเทียม นี่ก็ข่าครับ
หั่นข่าด้วยจ้า
ข่า ข่าซื้อมาให้อะไรนะของในบ้านเจ้าของ
ซื้อซื้อของน้ำบ้าน
เออ
ซื้ออยู่
เออ
จ้าสิถือคน
นี่ครับ
ค่าบ้าน
ค่าบ้านก็ใครแน่อยู่ได้ประหยัดตัวไปซื้อตลาดวะ
แมน ขออ่านน้อยก่อน
พวกพริกตะไคร้ข่าเนี่ยต้องคั่วด้วยครับพี่น้องคั่วให้มัน จะสิแซ่บเออสิใหม่ หอมหยังตัว
แขกหอม
หัวใหญ่ครับหอมแขกครับ อันนี้ก็สูตรผสมคือกันบ่
ธรรมดานะ
สูตรผสม ครับ ช่วยกันคนละไม้ละมือครับ
ค่อยค่อยค่อยบอกแล้วมา
อืม
เครื่องเครื่องที่จะใส่ปลาร้า
อืมใส่ปลาร้า
คนทำก็สวยนะคะ
เออ พริกก็สวยคนก็สวย
ไม่สวยไม่เข้าคิวหรอกค่ะ
เออ โชคมาแล้วใครอยากรวยก็ซื้อครับ โชค
เออมันตอนไงอ่ะมันบ่บ่อันนี้นะ
ครับวันนี้ก็ มาตำบักพริกนะครับ ใส่ครกไม้ครับแบบโบราณนะครับนี่ครกไม้ แบบโบราณมาตำพริก ลาครับ
ยายหิวก็ว่า แน่เพิ่นว่ายายหวนยายหวนว่ายายหวนอยู่ซ้ายแต่มาขาย ปลาหวน เพิ่นว่าเฮาว่าเอาประเดกเขาได้ตัวดีทั้งเหมือนเพิ่นว่า กินฉลากผิดบ่
นี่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 ตัวนี้ก้อนนี่ นี่ ที่มันมันเผ็ดบ่ โอ้
พริกหวานจน
เออพริกหวานอยู่ ประเด็กว่าท่านใด
ว่าถ้าไปออกจากโอ้โหอยู่ไปแดง
ยังในโอ่งอยู่ในหาอยู่
วันนี้ก็ต้องไปติดก่อน
โอ้บ่ได้ใส่หน้ากากก่อน จามแล้ว
บ่ได้ถามสมาชิก
บ่จามแล้วว่ะ พอแล้วบ้านนี่ มันเบิ่ง มันมุนมันได้บ่ซั่น มุนแล้ว
โอ้หกมาตรฐานนี่เว้ย
เบิ่งเบิ่ง พอดีบ่ สวยสวย โอ้เป็นตาหวานนี่พี่น้อง พริกพริก พริกหวาน โอ้ตำคมมือกันแหลกดีตัว มุนดี
แรงดีว่ะ
นี่คัดเดียวเอ๊ะมาดนน่ะ
จำหมดเลย
อืม อันตะด้นกว่านี้แห่ง
มันมันงามกว่า
หาตะไคร้ตัวไหน ครัวแล้วบ่ เออเอามามามาเลย ได้ได้เลย เออ แต่กินบักพริกคือยังไอเด้อ ทั้งไอทั้งจามเลยวันนี้ อืมได้นะ อันนี้ก็ตะไคร้ก็ครับครัวแล้ว
หอมหอม
หอมหุยๆแล้วตะไคร้นะ
บ่มันบ่มีในตัวป่า
แต่ถามมันว่าบ่ได้กินไหน ถึงแล้วตัว
นี่ก็ตะไคร้ครับ
ตะไคร้บ่เป็นหยังดอกคานี่แหละย่านมันเฮ้ย
ไข่ตำครับ ครับอันนี้ก็ข่านะครับคั่วแล้ว ตำอีก อืม ครับอันนี้กระเทียมก็ต้องล้างให้สะอาดครับ เออทุกอย่างต้องล้าง ให้เน้นที่เน้นความสะอาดครับ
น้ำมันน้ำมันหมู
ความสะอาด
นั่นมันกระมังติดหม้อ
ครับตอนนี้ก็สิเริ่มปรุงเครื่องแล้วครับ นี่ ตอนนี้ก็เอาปลาร้าออกแล้วครับออกจากปิด ที่นี่ลงยี่สิบกิโลครับ โอ้หอมตัวนี้
เขาใช้เป็นปลานิลแหละค่ะ เนื้อสีขาว
บดมาบดละเอียด
สีสันสวยงาม
คิดมันขึ้นมาเร็วแต่คิด ขึ้นมาเร็ว
ครับอันนี้ก็เครื่องปรุง
เนี่ยมันแลนบอมันแลนลงหนึ่ง บอมันแลนลงมังหนึ่งแม่
เครื่องปรุงครับที่ถ้าให้พี่น้องเป็นไว้แล้วมี
ซอยไรเด้อ
สิงไข่ข่ากระเทียม พริกครับ
เขาไปอาบเด้อ
ขั่วครับ
จักปีจักขาดมาแล้ว
อันหนึ่งก็ได้ เอากับเห็นไก่จะพอคนกับอันนี้แม่อยู่จะสิแม่ อยู่จะสองคนกับสามคนปรุงซอยกันนะพ่อคนชงปลาร้านี่
ครับอันนี้ก็เครื่องปรุงครับ ที่ที่ตั้มให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คือพริก บักพริกผงครับ
กำลังคลุก
พริกผงอันนี้ มะขาม
มูปรำรวยเองนางอันนี้
เอาครับใส่น้ำตาลครับ
สมัยเรียนมเป็นผู้จิ้นอิน แอบฝันไป
เรียบร้อยแล้ว
งานเฮ้ยกินแซ่บแล้วล่ะ
ก่อนก่อนใส่ก่อนเบิ่งคือเก่าบ่
ครับ อันนี้ก็ปรุงเครื่องก็เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ น่ากินเลยพี่น้อง น่ากินมากมากเลย แซ่บ แซ่บแซ่บเข้มข้นครับสูตรนี้เข้มข้นกว่าแต่เก่าครับ สูตรนี้ครับ แซ่บ แซ่บ อันนี้ก็
จ้าใส่สติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์ครับ
ติดสติ๊กเกอร์จ้ะ
อันนี้จะได้บรรจุแล้วครับ
จ้าเตรียมบรรจุแล้วค่ะ
อันนี้เอามาคั่ว
พี่นางรถไฟได้แล้วพี่นาง
คั่วซุปเด้อครับเป็น
รถแล้ว
นี่ ซุป มีทั้งตัวซุปตัวดิบ
เออให้มันเดือดปุ๊บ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 เบิ้งสิซุปบอกนี้เพราะว่าเขาให้เดือดสุขภาพ
ไป มักซุปกับซื้อตัวซุป มักดิบกับซื้อตัวดิบ มีสองอย่างนะ
เบิ่งไปแล้ว บ่ได้ เครื่องเขาหลายแห้ง
ได้ได้ยังได้
อย่างนั้นพิษสูตรเขาก็ว่าอย่างนั้นพิษสูตรเออ
ตอนนี้ก็ บรรจุ ขายแล้วครับ
มาสายยังยังขายยัง
ที่โลก นะครับ
ครับที่นี่ก็ บรรจุแล้วเด้อครับปลาร้าบองครับ เรียบร้อยแล้วบรรจุพร้อมขายแล้วครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เด้อครับ พี่น้อง สนใจครับ ปลาร้าชุมชนครับของบ้านโนนจำปาเลยครับ